สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลย ที่มาแชร์เรื่องราวความรัก แล้วก็ความรู้สึกของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันนะคะ เป็นเกียรติมากๆจริงๆจากใจ แล้วก็ อยากให้ไพ่ยิปซีเป็นพลังงานดีๆนะคะ ส่งความสุขให้กับทุกๆคนในทุกๆวัน เพื่อจะได้มีพลังใจแล้วก็พลังกายในการสู้ต่อไป แล้วก็ต้านนะคะพวกลบๆอะไรจากชีวิตเราออกไป เพื่อที่จะได้รับ energy ดีๆในทุกๆวันนะคะ topic ของเรานะคะ ก็จะเป็นใน topic นะคะ ที่ว่าทุกๆครั้งที่คุณหายเงียบไป ทุกๆครั้งที่คุณเงียบหายไป เขารู้สึกยังไงนะคะ สาม Oracle Card ทำสมาธิให้นิ่งนะคะ โฟกัสที่ภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพที่สอง ภาพที่สาม ดึงดูดที่ภาพใดเลือกภาพนั้นนะคะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ภาพที่หนึ่งนะ เรามาดูซิว่า ทุกๆครั้งที่คุณเงียบหายไปเขารู้สึกยังไงนะคะ เรามาดูซิ อืม ออกมาแล้ว Lover รู้สึกคิดถึงสิคะ จะรู้สึกอะไรอีก เห็นไหมคะ รู้สึกว่าคิดถึงคุณนะ รู้สึกมี passion อยากอยู่ใกล้ๆคุณ นะคะ ความรักมันเข้าตาเขาแล้ว เข้าใจเขาแล้วนะคะ มันทำให้เขารู้สึกว่า ไม่สามารถตัดคุณออกไปจากหัวใจได้เลยนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ล้นอยู่ภายในใจอยู่ตอนนี้ อยากที่จะจับมือนะคะ อยากที่จะมองหน้าคุณ อยากที่จะสบตาคุณ อ่า คุณกับเขาเป็นดั่งเดซินี่ที่ทำให้คุณได้กับเขาได้มาเจอกันนะคะ มีความเหมือนกัน แต่มีความแตกต่างนะ มาดูซิ ห้าเหรียญกับเก้าเหรียญ เขารอคอย เขาเหงานะคะ เขาเหงาแน่นอน เขา เขารู้สึกผูกพันกับคุณ และเขาเหงาอย่างแน่นอน ห้าเหรียญ การรอคอย ความเหงา ความเดียวดาย ความแห้งแล้งนะคะ ความรู้สึกว่าไม่อยากสูญเสียคุณไปเลย คุณเป็นเก้าเหรียญนะคะ คุณเป็นคนที่น่ารัก และเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ มีเป็นคนกระปี้กระเป๋า active กับตัวเองนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงินนะคะ เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะคะ มีความสุขกับตัวเองมากๆ อาจจะดูว่าเหมือนคุณ คาสโนวาคาสโนวีอาจจะดูคุณมีแฟนแล้วหรือว่าไม่พร้อมมีใครก็ได้นะคะลุคแบบนั้นแต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ enjoy นะคะกับชีวิตตัวเองแล้วก็มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะสิ่งหนึ่งที่ขาดคือการแต่งงานและการมีครอบครัวเพราะฉะนั้น ทุกๆครั้งที่คุณเงียบหายไปนะคะ เขาจะรู้สึกว่าเหงาแล้วก็เศร้าๆนะคะหน่อยๆนะคะเห็นไหมว่าต้นไม้มันไม่มีใบเลยนะคะมันมันร้างมันแล้งไปหมดเลยเพราะฉะนั้น ความเหงาความคิดมากความเดียวดายการรอคอยอยากให้คุณได้อยู่ใกล้ๆเขานั่นเองนะคะ Lover มันมีความผูกพันมีความคิดถึงปนกับความเหงาความเศร้านะคะแล้วก็ความรู้สึก ไม่โอเคเพราะว่าไม่อยากให้มัน ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้นะคะ ไม่อยากให้รู้สึกว่าเหวว้าหรือว่าอะไรอยากให้มีแต่ความสุข Lover นะคะ อุ้ย <laughs> แป๊บนึงนะคะ ไหนๆก็ออกมาแล้วนะคะเจ็ดดาบนะคะ เจ็ดดาบความรู้สึกของ เขาอาจจะทำอะไรให้คุณรู้สึกว่า เสียใจก็ได้นะ และก็ เขาต้องทำอะไรให้คุณเสียใจแน่ๆเลย The High Priestess กับหกดาบนะคะหกดาบคนทางไกลนะคะคนทางไกล แล้วก็เขาอยากมันยังไม่จบเลยนะเขารู้สึกว่าเขาทำให้คุณเสียใจ แน่ๆเลยเพราะฉะนั้นเขารู้สึกไม่ดีนะคะ The High Priestess หมายถึงคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณทรงค่าคุณ ลึกลับน่าค้นหาคุณดึงดูดคุณมี passion ต่อใจเขามากๆเลยนะคะเหมือนกับว่าเขาอยากมาหาคุณเขาอยากเดินทางมาหาคุณแล้วก็เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันมีอุปสรรคอย่างแน่นอน นะคะทุกๆครั้งที่คุณหายเงียบไปเขารู้สึกว่าอยากที่จะเข้าใกล้คุณตลอดเวลาไม่อยาก ไม่อยากห่างเลยนะคะเหมือนกับอยากที่จะพายเรือ <laughs> นะคะไม่ไม่สามารถนั่งรถหรือนั่งเครื่องบินได้อยากที่จะพายเรือมาหาคุณเลยนะคะถึงแม้มันจะมีอุปสรรคอะไรก็ตามยังคงรอคอยที่จะอยากที่จะได้มาเจอคุณนะคะมันเป็นความเศร้ามันเป็นความเหงาอยู่ตรงนี้ นะคะเศร้าเหงาเดียวดาย รู้สึกว่าอยากทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ให้ได้คุณกลับกลับมานะคะ เจ็ดดาบอยากทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้คุณกลับมาแล้วก็ห้าเหรียญเป็นความรู้สึก เหงาความรู้สึก เพรียกหาโหยหานะคะเพราะว่าคุณมีเสน่ห์คุณกับเขาคุณหรือเขาอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งมีเซนส์มีสัมผัสอะไรพิเศษก็ได้คุณเป็นคนที่ทรงเสน่ห์มากๆเพราะด้วยตัวตนของเก้าเหรียญและตัวตนของ The High Priestess เป็นอะไรที่รู้สึกซับซ้อนนะคะ ตนในตัวตนของคุณนะคะ เขารู้สึกว่าสับสน ในตัวตนของคุณเหมือนกันรู้สึกว่ามองคุณไม่ออกรู้สึกว่า มองคุณไม่ ไม่ ไม่ได้ บางทีไม่สามารถที่จะหยั่งรู้ความรู้สึกหรือความคิดของคุณเลยนะคะ คุณเป็นคนที่ มี เอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ มีเสน่ห์มากๆนะคะ ถ้าจะได้เก็บตัวก็คือเก็บตัวนะคะ Lover ความคิดถึงความเพรียกหาความเดียวดายนะคะ ห้าเหรียญ ความเหงา ความที่มัน แล้ง ความที่มันเหงา มันเดียวดาย มันรู้สึกไม่ดี อยากที่จะเข้ามาเข้าใกล้คุณ เพราะว่ายิ่งคุณห่างไป มันจะรู้สึกว่ายิ่งดึงดูด อยากที่จะกลับเข้ามานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เขายังรู้สึกคิดถึง แล้วก็ยังรู้สึกมีความรู้สึกรักดีๆกับคุณเสมอ ไม่ว่าจะยังไงนะคะ Lover ประมาณนี้นะ คนกองที่ หนึ่งนะคะ Patience นะคะ คุณได้ความอดทนนะคะ Oracle Card แน่นอนนะคะ ใน Energy ของพลังงานไพ่คือความอดทนนะคะ ไพ่ Oracle Card ก็คือความอดทนเหมือนกัน การอดทนรอคอย การอดทนที่อยากที่จะเข้ามาใกล้คุณให้มากกว่านี้ นะคะ แล้วก็อยากที่จะมาเจอกับคุณ เป็นการรอคอยแบบอดทนอย่างล้ามากๆเลยจริงๆนะคะ เหมือนกับ รอมาได้สักพักหนึ่งแล้ว นะคะ ก็ประมาณนี้นะ คนกองที่ หนึ่งนะคะ ความรู้สึกของเขา ทุกๆครั้งที่คุณเงียบหายไปนะคะ ก็ได้แต่เฝ้ารอ แล้วก็อดทนที่จะได้มาเจอกับคุณ อยากที่จะเข้าหาคุณนะคะ บางทีเขาไม่สามารถคิดหรือว่าเดาอะไรในตัวตนของคุณได้เลยจริงๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนกองที่หนึ่ง ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มาส่องพลังงานให้เท่านี้ เดี๋ยววันนี้ไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ทุกๆครั้งที่คุณเงียบหายไป เขารู้สึกยังไงนะคะ มาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอต สื่อถึงคนกองที่ สองนะคะ Hermit <laughs> เขาก็ปิดตัวเองลงเหมือนกันนะคะ เหมือนกับว่า คุณเงียบเขาก็เงียบ นะคะ คุณนิ่งเขาก็นิ่ง แล้วเขานิ่งเพื่อคิดว่าเขาจะทำยังไงดี นะคะ คิดหาวิธีว่าจะเข้าหาคุณยังไง ว่าจะทำยังไงดีนะนะคะ มองหาแสงสว่าง มองหาวิธีการนะคะ เรามาดูสิ The Death มันยังไม่จบนะคะ มันยังไม่จบ The Emperor มอ The Empress ค่ะ The Empress ทุกๆครั้งที่คุณเงียบหายไปนะคะ เขาจะใช้ความคิดกับตัวเองอยู่เสมอเลยนะคะ ใช้ความคิด ใช้สมอง ใช้ความรู้สึกค้นหานะคะ ทำยังไงดีที่จะได้กลับมาหาคุณอีก The Empress ผู้นี้นะคะ The Death การกลับมานะคะ การไม่ยอมแพ้ การยังคงไม่จบ ยังที่จะเดินหน้าต่อไปอยู่เขาตัดคุณไม่ขาด นะคะ อาจจะต่างคนต่างนิ่งไป อาจจะคนต่างเงียบไปนะคะ และเขาจะต้องไปค้นหาวิธีต่างๆที่จะเข้าหาคุณอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะกลับมานะคะ หา The Empress ผู้นี้ ตัวตนของคุณเลอค่ามากๆ แล้วก็สวยงามมากๆเลย The Empress เห็นไหมคะ คุณน่ารัก คุณมีเสน่ห์มากๆเลย คุณ คุณทรงค่ามากๆ คุณพร้อมที่จะแต่งงาน คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง มีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงิน เขาหรือคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น The Empress ผู้นี้พร้อมแต่งงาน เป็นคนที่สวย มีเสน่ห์ดูดี เซ็กซี่ในแบบของตัวเองนะคะ ผ่านเรื่องราวอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเขาเห็นว่าคุณ perfect มากๆ เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมนะคะ perfect มากๆเลย และเขาอยากที่จะ ไม่ยอมแพ้นะคะ จะกลับมา คืนดีกับคุณให้ได้ มาง้อคุณให้ได้เลย Strength เห็นไหมคะ หัวใจเขาอยู่ที่คุณคนเดียวเท่านั้น นะคะ คนที่มีความเป็นผู้นำ คนที่มีความเป็นอีโก้ มีความ proud มีความหยิ่งแค่ไหน ยังไงหัวใจเขาอยู่ที่คุณ คุณเป็นดั่งเครื่องหมาย infinity ที่มี passion ต่อใจเขามากๆเลย คุณทรงค่า คุณทรงเสน่ห์มากๆ คุณอยู่เฉยๆ นิ่งๆ เขาก็รู้สึกว่า ตกหลุมรัก ตกหลงเสน่ห์คุณดั่งต้องมนตราตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ คุณเซ็กซี่ คุณมีเอกลักษณ์ ในตัวตนของตัวเอง เพราะฉะนั้น เขาหลงเสน่ห์หมด คุณหมดใจนะคะ เขาก็จะยอมหาวิธีทุกทุกสิ่งทุกอย่าง หาวิธีอยู่เงียบๆ ค้นหาวิธีคำพูด เพื่อที่จะได้กลับเข้ามาหาคุณ รอจังหวะ รอช่วงเวลาที่ดีที่จะได้กลับมาหาคุณ ที่ได้มาเจอกับคุณ และเขาจะคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ เขาจะเสน่หาเพรียหาคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าทุกๆครั้งที่คุณนิ่งหายไปนะคะ ยังไงเขาจะต้องหาวิธีกลับมา ได้คุยได้แท็กหาคุณได้ส่งข้อความหาคุณแน่นอนนะคะ สองดาบนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะนิ่งเฉย คุณจะอะไรยังไงนะคะ เก้าดาบแน่นอนนะคะ เขาจะลังเลนะคะ ทุกๆครั้งที่คุณเงียบหายไป มันจะต้องมีเรื่องราวอะไร ทำให้เขา รู้สึกว่าคิดมากคิดเยอะกังวลนะคะเก้าดาบความกังวลความคิดมากคิดหนักแล้วก็คิดไม่ออกนะคะสองดาบคือคิดไม่ออกเลยจะทำยังไงดีนะคะรู้สึกนอนไม่ค่อยหลับเวลากลางคืนเห็นไหมคะ เพราะความที่แบบ ถ้าคุณเงียบหายไปทุกๆครั้งก็จะรู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะเป็นอะไรนะคะกังวลมีความกังวลมีความประหม่าแน่นอนจะไม่ค่อยหลับอยู่แล้วเพราะหัวใจอยู่ที่คุณ นะคะ The Empress แล้วก็ Strength เห็นไหมว่าหัวใจเขายอมคุณมากแค่ไหนเพราะฉะนั้นเขาจะคิดหน้าเอ่อเขาจะคิดมากมากๆเลยแล้วก็คิดหนักด้วยคิดเยอะด้วยนะคะนอนก่ายหน้าผากเลยทีเดียวนะคะเอาดาบก่ายหน้าผากเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้น คิดเยอะนะคะแล้วก็คิดมากนะคะคิดทบทวนที่อยากที่จะหาวิธีกลับมาง้อคุณให้ได้แน่นอนเพราะว่าหัวใจเขาอยู่ที่คุณไปไหนไม่ได้จริงๆนะคะมันจะมีความคิดเยอะมีความลังเลเกิดขึ้นแน่นอนนะคะเพราะว่า เป็นเยอะเหมือนกันนะคะเมื่อเมื่อไหร่ที่เราแคร์ใครสักคนหนึ่ง มากๆหมดเทให้เขาหมดหัวใจนะคะรักเขาปลื้มเขามากๆขนาดนี้ถ้าเขาเงียบหายไปทุกๆครั้งนั้นมันทำให้เขารู้สึก คิดมากแล้วก็หวั่นไหวเหลือเกินนะคะมันบางทีมันก็งงเหมือนกันนะคะทำอะไรไม่ถูกจะทำยังไงดีนะคะต้องหาวิธีค้นคว้าหาความรู้แล้วก็ รอวันที่จะได้กลับมาคืนดีแล้วก็มาง้อคุณนั่นเองนะคนกองที่สองนะคะอู้พลังงานนะ Inspiration Oracle Card คุณได้อะไรนะคะ Being Now ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นได้นะตอนนี้นะเวลานี้นะวินาทีนี้นะคะ ที่เราจะหา passion ใหม่ๆนะคะแรงบันดาลใจใหม่ๆที่เราจะมี energy แล้วก็พลังงานที่ดีๆบวกๆเพื่อที่จะต่อต้านสิ่งลบๆออกไปแล้วก็ดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันให้มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้านะคะคนกองที่สองนะขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะมาส่องพลังงานให้เท่านี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ทุกๆครั้งที่คุณเงียบหายไปเขารู้สึก ยังไงนะคะเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอต มาแล้วนะคะ สามเหรียญ เขาจะคิดมากนะคะ <laughs> เขาจะคิดมาก เก้าถ้วยนะคะ Queen of Wands ตัวตนของคุณเป็นคนธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟเขาอาจจะเป็นนักวิศวกรนักออกแบบนักวางแผนนักพัฒนาระดับผู้บริหารระดับผู้นำเป็นนักคิดคิดมากเหมือนกันคิดเยอะและเป็นคนคิดละเอียดนะคะเป็นคนที่มีการวางแผนในชีวิตเสมอเลยนะคะ ตัวตนของคุณเป็นธาตุไฟราชินีไม้เท้า ผู้ซึ่งมีความเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งจริงจังมากๆเลย มีมี ความ ใจร้อน ความ active การทำงานทำงานเก่งนะคะ เป็นผู้หญิงเก่งแกร่งนะคะ working woman ก็ได้เลยทีเดียว มีความเป็นผู้นำเชื่อมั่นในตัวเองสูง นะคะ มีความอีโก้ มีความ proud มีไลฟ์สไตล์การแต่งตัวที่โดดเด่น แล้วก็ไม่เหมือนใคร เป็นคนที่คิดต่าง มีความคิดต่างนะคะ รักความยุติธรรมแล้วก็ชอบความยุติธรรมมากๆเลย คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง เก้าถ้วยนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์กับตัวเอง พึ่งพาตัวเองได้นะคะ แล้วก็ไม่ไม่ได้งอใครนะคะ สามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ สามารถ enjoy กับชีวิตโสดของตัวเองได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เขาจะคิดมากมากนะคะ เป็นคนคิดนะคิดเยอะอยู่แล้ว คิดหนักอยู่แล้ว ก็ยิ่งคิดมากไป เวลาที่คุณเงียบไป คิดว่าคุณ คุณเข้มแข็ง คุณเด็ดเดี่ยวมาก คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง นะคะ เขาจะคิดถึงคุณแน่นอน แล้วเขาจะเหม่อลอยถึงคุณแน่นอน เห็นไหมคะ สายตาที่ไม่ได้มองปากกา มองออกไปยังเทียนนะคะ เหม่อลอยคิดถึงคุณ คิดถึงคุณอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่า คุณทรงค่าทรงเสน่ห์กับเขามากขนาดนี้ ตัวตนธาตุไฟนะคะ คุณ perfect ทุกอย่างในสายตาเขา คุณมีพร้อมทุกอย่างเก้าถ้วย enjoy กับชีวิตแล้วก็ happy กับชีวิตโสดมากๆนะคะ ยืนหยัดด้วยตัวเอง สู้กับชีวิตตัวเอง คุณอาจจะผ่านเรื่องราวอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะคิดถึงคุณมากๆนะคะ และเขาจะหาวิธีทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้าหาคุณ วางแผนนะคะ ที่จะเข้าหาคุณอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนนะคะ เขาอยากพูดคุยกับคุณด้วยนะคะ เพื่อเคลียร์ปัญหายังไงเขาก็ต้องอยากพูดคุยอยากเคลียร์ปัญหากับคุณ Two of Cups อู้ เพราะว่าเขาคิดว่าคุณกับเขาคือคนที่ใช่ซึ่งกันและกันนะคะ เขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ The Tower แล้วก็ Two of Cups ด้วย The Star นะคะ คุณเป็นคนที่โดดเด่นในวงสังคม เขาก็เป็นคนที่โดดเด่นในวงสังคมเหมือนกัน Energy คุณกับเขาเหมือนกันเลย Two of Cups แต่มีความแตกต่างนะคะ ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของ อายุ หน้าที่การงานนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา แต่มีความเหมือนกันนะคะ เป็นมีความเหมือนกัน เป็นนักคิดเหมือนกัน คิดมากกังวลเหมือนกัน ใจร้อนเหมือนกันบางครั้ง และเขาเป็นคนที่มีความอดทน มีความเป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ คุณอาจจะมีความเป็นคนใจร้อนกว่า หรือว่าดูเด็กกว่าเขานะคะ เพราะฉะนั้น เขาก็เป็นคนที่มีอำนาจใน สังคมของเขาเหมือนกัน ในหน้าที่การงานเขาเป็นคนที่โดดเด่นนะคะ The Star The Tower นะคะ ความร้อนใจร้อนรนระหว่างคุณกับเขา เขาจะต้องเข้าหาคุณอย่างกระทันหันแน่นอนนะคะ ถ้าคุณหายไป เพราะว่าถ้าคุณ เอ่อ เหมือนกับ คือภายในใจมันจะระเบิดนะคะ มันจะระเบิด มันจะปะทุ ความอึดอัดภายในใจถ้าเขาไม่ได้คุยกับคุณ เพราะว่าเรื่องราวปัญหาอยู่ๆเงียบไปมันคืออะไร เขาจะต้องเข้ามาปรับความเข้าใจคุณอยู่แล้วนะคะ คุณอาจจะรับเมสเสจจากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัววันใดก็วันหนึ่ง ถ้าเขาวางแผนแล้วเขาคิดแล้วนะคะ อาจจะได้รับข้อความจากเขา การติดต่อจากเขาอย่างกระทันหันเพื่อปรับความเข้าใจ ปรับความเข้าใจแล้วก็เริ่มต้นใหม่ ยังไงเขาก็จะต้องเข้ามาปรับความเข้าใจแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เพราะเขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขา Two of Cups นะคะ เป็นคนที่ใช่ เขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ รู้สึกว่าใช่ รู้สึกว่าเหมือนกัน รู้สึกว่าคุ้นเคยมากๆเลยนะคะ เขารู้สึกว่าคุณกับเขาลงตัวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไลฟ์สไตล์ หรือว่า ทัศนคติ หรือว่าความคิด ความ ความอ่าน หรือว่าการมุมมองในเรื่องของสังคม หรือว่า มุมมองในหลายๆด้านนะคะ เพราะฉะนั้น พลังงานคุณกับเขามีความคล้ายกันมาก แต่มีความแตกต่าง เพราะฉะนั้น ถ้าทุกๆครั้งที่คุณเงียบหายไป เขาก็จะหาวิธี อยากที่จะเข้ามาหาคุณปรับความเข้าใจกับคุณ เพราะว่ายังไงเขาก็เห็นคุณเป็นคนที่ดีแล้วก็เพอร์เฟกต์มากๆในสายตาเขา เขาไม่อยากสูญเสียแล้วไม่อยากจากคุณไป นะคะ ไม่อยากสูญเสียคุณไปเลย เพราะฉะนั้นเขาจะเข้ามาหาคุณแล้วก็ปรับความเข้าใจกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ คนกองที่ สามนะคะ ประมาณนี้นะคะ พลังงานดีมากๆ Oracle Card คุณได้ Rhythm นะคะ จังหวะชีวิต จังหวะหัวใจ จังหวะเสียงเพลงในชีวิตของเรา ปลดปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ให้มัน โฟลว์ไปกับกาลเวลาแล้วก็ความรู้สึกนะคะ ช่วงเวลาที่ลงตัว ช่วงเวลาที่จะได้คุยได้เคลียร์หัวใจกัน มันก็จะเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่มันจะเริ่มเข้ามาเข้าใกล้ทุกวันทุกเวลาไป เพราะฉะนั้นอะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้น มันไม่ มันก็เหมือนกับ มันไม่ใช่ มันจะไม่เกิดขึ้นเลย แต่มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาก็ได้นะคะ ทุกคนนะ เพราะฉะนั้นนี่คือ energy ของคนกองที่สามนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ วันนี้มาส่งพลังงานให้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ